ทำเอากองเชียร์อังกฤษ ไปไม่ถูกอีกครั้งหนึ่งนะคุณผู้ชม หลังจากที่เมื่อ ช่วง เช้า ช่วงดึกที่ผ่านมาเนี่ย ตกรอบซะแล้วฮะสำหรับทีมชาติอังกฤษนะฮะหลังจากที่ พลาดท่าแพ้ทีมชาติฝรั่งเศสนะฮะ โดยต้องบอกว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ทีมชาติอังกฤษ ตกรอบเพราะจุดโทษนะฮะต้องบอกว่า เหมือนเป็นอะไรที่ทีมชาติอังกฤษเนี่ย ยังก้าวผ่านไม่ได้จริงๆครับคุณผู้ชมสำหรับ การดวลจุดโทษหรือว่าการยิงจุดโทษในเกมเนี่ยมักจะเกิดปัญหาตลอด โดยเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยอย่างจากที่แฮร์รี่เคนเนี่ย ยิงจุดโทษพลาดเนี่ยโอ้โหก็ส่งผลให้อังกฤษเนี่ยตกรอบไปเลยนะคุณผู้ชมแต่ต้องบอกว่าจุดโทษที่อังกฤษพลาดเนี่ย และส่งผลต่อการตกรอบเนี่ยครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่ครั้งแรก อย่างเมื่อวานเนี่ยมีจังหวะหนึ่งที่กล้องจับไปที่เดวิดเบ็คแฮมนะคุณผู้ชม บนอัฒจันทร์เนี่ยเจ้าตัวเนี่ยไม่กล้าดูแฮร์รี่เคนยิงจุดโทษในรอบที่2รอบที่จะตีเสมอฝรั่งเศสเป็น2-2เนี่ย เบ็คแฮมเนี่ยถึงขั้นไม่กล้าดูฮะคุณผู้ชม เบ็คแฮมไม่กล้าดูปิดตาเพราะครั้งหนึ่งเบ็คแฮมเนี่ย ก็เคยพลาดแล้วพลาดลักษณะเนี่ยคล้ายๆกับแฮร์รี่เคนเลยคือยิงข้ามคานไป แล้วก็มีครั้งต่อมาที่มีการดวลจุดโทษเนี่ย อังกฤษก็ไปไม่ถึงฝันอีกคุณผู้ชม เจอหลาดแลมพาร์ดเคยพลาดมาหมดฮะ ต้องบอกว่าเหมือนเป็นคำสาปสำหรับทีมชาติอังกฤษจริงๆฮะสำหรับการดวลจุดโทษเนี่ยต้องบอกว่า หลายๆครั้งเนี่ยทีมชาติอังกฤษมักตกม้าตาย สำหรับการดวลจุดโทษนะทั้งจุดโทษในเกมหรือว่าจุดโทษในเวลาเนี่ย อังกฤษโดนมาตลอด ต้องบอกว่าครั้งนี้อังกฤษเนี่ยผลงานดีนะคุณผู้ชม ตัวผู้เล่นเนี่ยโดดเด่นขึ้นมาหลายๆคนนี่ก็ยังเด็ก4 ปีข้างหน้าเนี่ย แน่นอนว่ากระดูกนักเตะพวกนี้จะแข็งแกร่งขึ้นมากๆฮะ อย่างเช่นฟิลโฟเดน บูกาโยซาก้า จูดเบลลิงแฮม ดิแคลนไรท์ พวกนี้เนี่ยขึ้นมาหมด แฮร์รี่เคนก็ยังไหวอยู่ ในวัย 29 ถ้าอีก 4 ปีข้างหน้าแฮร์รี่เคน 33 เชื่อว่าแฮร์รี่เคนยังเล่นได้อยู่ ส่วนตัวอื่นๆอย่างจอร์แดนเฮนเดอร์สันก็อาจจะโรยลาลงไปแล้วนะครับอาจจะไม่ได้เห็นจอร์แดนเฮนเดอร์สันในบอลโลก 4 ปีข้างหน้าหรือไม่นี่ก็ ต้องติดตามเอานะแต่เด็กๆหลายคนของอังกฤษเนี่ย กำลังดันขึ้นมานะกำลังขึ้นมาเชื่อว่าในที่สุดเนี่ยอังกฤษ ก็อาจจะไปถึงแชมป์โลกได้ในยุคต่อๆไปฮะ ถ้าไม่เจออาถรรพ์คำสาปการดวลจุดโทษนะคุณผู้ชมต้องบอกว่า อังกฤษเนี่ย ตกม้าตายอีกครั้งสำหรับการยิงจุดโทษครับผม
บรรดาทาสหมาทาสแมวคนรักสัตว์ต้องห้ามพลาดงานนี้อย่างเด็ดขาดนะครับเราจะไประเบิดความมันกันครับในวันที่ 22 ถึงวันที่ 25 ธันวาคมนี้ครับไปพบกับบรรดาเซเลบ pet idol นะครับจากทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนำโดยน้องจุ๊มเหม่งครับจากบ้าน Japan and Friend นะครับน้องโอลาฟน้องบะจ่างน้องเปียกจากบ้านจักรปอยฮัสกี้เฮาส์น้องวาแวร์เป็ดมีผมอีกทั้งมีโชว์พิเศษนะครับจากพี่ตรีชัยนรงค์นักร้องลูกทุ่งคนดังเนี่ยนะครับจะมาร้องเพลงในงานของเราด้วยครับงานนี้บอกได้คำเดียวนะครับว่าห้ามพลาดอย่างเด็ดขาดครับภายใต้ชื่องาน Pet in Wonderland 2022 นะครับไปเจอกันได้ที่เซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตนะครับเวสเกตฮอลล์ชั้น 4 ตั้งแต่วันที่ 22 ถึง 25 ธันวาคมที่จะถึงนี้เวลาประมาณ 11 นาฬิกานะครับจนถึง 21 นาฬิกาหรือว่า 3 ทุ่มความสนุกมากมายรอทุกคนอยู่ครับ